ปักหมุดทำสามสิ่งง่ายๆนี้ คุณก็สามารถบรรลุทุกเป้าหมายและไปสู่ความสำเร็จแบบมั่นคงและยั่งยืนนะคะหนึ่งเลยนะคะ คุณจงเอาตัวออกห่างจากนักดับฝัน หรือคนที่คิดลบและบอกกับคุณเสมอนะคะว่าความสำเร็จมันเป็นเรื่องยากค่ะ เพราะว่าถ้าเราเข้าใกล้คนกลุ่มไหนนะคะ เราก็จะดึงดูดแต่คนกลุ่มนั้นเข้ามาในชีวิตของเรา และถ้าหากเราเข้าไปอยู่กับคนที่บอกว่าความสำเร็จมันยาก ถ้าเราเชื่อเขานะคะ เราก็จะได้รับในสิ่งสิ่งนั้นค่ะ และเราก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าความสำเร็จมันยากจริงๆนะคะ ดังนั้นแล้วจงตีตัวออกห่าง และพาตัวเองเข้าใกล้กลุ่มคนสำเร็จ และกลุ่มคนที่เขาบอกว่าความสำเร็จมันเป็นเรื่องง่ายนะคะ เข้าใกล้คนกลุ่มนั้นได้แบบง่ายๆในยุคนี้เลยค่ะ ยุคออนไลน์นะคะ คุณสามารถมี mastermind นะคะ มากมายนะคะ ที่ให้คุณเข้ากลุ่มไปเพื่อดึงดูดความสำเร็จได้มาแบบง่ายๆค่ะ และก็สองเลยนะคะ คุณจะต้องโฟกัสแต่เป้าหมายของคุณเท่านั้นนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่แล้วในแต่ละวันอาจลืมเป้าหมายของตัวเองไปเลย ไม่เคยโฟกัส ไม่เคยคิดถึงเลยนะคะ ถ้าเราอยากสำเร็จเราต้องโฟกัสและกลับไปทบทวนเป้าหมายของเราตลอดนะคะ ถ้าเราลืมเป้าหมายของเรา มันอาจทำให้เราสำเร็จช้าและได้ความสำเร็จมาแบบยากๆค่ะ จงโฟกัสเป้าหมายนะคะ และจะรู้ว่าเป้าหมายของเรามันเป็นเรื่องง่ายค่ะ และสามเลยนะคะ คุณจะต้องทำในสิ่งที่รัก เพราะว่าการที่เราทำในสิ่งที่รัก เราจะทำได้นานและทำด้วยความสุข ทำแบบไม่ต้องฝืนนะคะ ถ้าเราอยากสำเร็จแต่เราดันไปทำในสิ่งที่เราไม่ได้รักไม่ได้ชอบ พอเราลงมือทำไปสักพัก เราอาจรู้สึกเบื่อไม่อยากทำ นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ชอบหรือเราไม่ได้รักในสิ่งนั้นแบบจริงจังค่ะ อย่างเช่นในชีวิตของคุณ คุณอาจจะกำลังทำงานบางสิ่งบางอย่าง และรู้สึกว่าตัวเองต้องฝืนตัวเองทุกๆวันที่ต้องไปทำงานนั้นนะคะ มันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้รักไม่ได้ชอบในสิ่งที่ทำ ฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้จงหางานนะคะ หรืออะไรก็ตามกิจกรรมใดก็ตามที่คุณทำแล้วรู้สึกมีความสุข เริ่มทำสิ่งสิ่งนั้นบ่อยๆนะคะ และทุกครั้งที่เรารู้ตัวว่าเราทำสิ่งไหนมีความสุขให้เราทำสิ่งนั้นซ้ำๆ เมื่อเรารู้ตัวเราทำสิ่งนั้นบ่อยมากนะคะ เราจะรู้สึกว่าเรารักสิ่งนี้ และการที่เราทำในสิ่งที่เรารักมันสามารถนำพาเราไปสู่เส้นทางความสำเร็จค่ะ จงเลือกทำสิ่งที่คุณรักนะคะ และการที่เราทำสิ่งที่เรารักนั้น มันจะทำให้เราลื่นไหลในการทำงานและมีความสุขทุกครั้งนะคะ มันเลยทำให้คนที่เขาทำในสิ่งที่เขารักประสบความสำเร็จค่ะ สามสิ่งนี้นะคะ ถ้าเราปักหมุดทำในชีวิตของเราทำซ้ำๆบ่อยๆ ฝึกฝนตัวเองนะคะ เราก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่ได้รับความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราต้องการในชีวิตค่ะ แล้วมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ